จะเป็นอย่างไรเมื่อเขาถูกนักฆ่าเก็บมาเลี้ยงและถูกฝึกให้เป็นนักฆ่าที่โหดที่สุดและมีการสืบทอดต่อรุ่นสู่รุ่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Killer ล่าฆ่าสัญชาตญาณดิบหนังปี สองพันสิบเจ็ด ครับเรื่องราวในหนังเรื่องนี้มันจะโคตรสนุกและโคตรมันแค่ไหนเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่กลางป่ามีชายสองคนแวะพักจากการเดินทางขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังหลับอยู่นั้นก็มีเด็กน้อยเดินตรงมาที่เขาและเหมือนจะเข้ามาหยิบอะไรจากตัวเขาด้วยสัญชาตญาณชายคนนี้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นแล้วจ้องเด็กคนนั้นจนเด็กคนนั้นเนี่ยต้องชะงักสักพักพี่ชายของเด็กคนนี้ก็รีบวิ่งมาตามน้องชายกลับไปพอเห็นว่าชายสองคนนี้เนี่ยเป็นคนแปลกหน้าและอาจจะไม่ปลอดภัยแต่ทว่าชายสองคนนี้เนี่ยก็ดูจะไม่พอใจเด็กคนนี้สักเท่าไหร่นักแต่ตอนนั้นก็ได้มีชายอีกคนโผล่มาซึ่งเขาก็มีชื่อว่าอันโตนิโอซึ่งชายคนนี้ก็เป็นพ่อของเด็กสองคนนี้นะครับด้านอันโตนิโอได้บอกกับชายสองคนแปลกหน้าไปว่าอย่าถือสาลูกของเขาเลยและเขากับลูกก็แค่ผ่านทางมาเท่านั้นพูดจบอันโตนิโอก็จะพาลูกกลับไปแต่ชายแปลกหน้าสองคนเนี่ยก็ไม่ยอมให้กลับและบอกให้อันโตนิโอไปชงกาแฟมาให้กับพวกมันซึ่งอันโตนิโอก็ต้องทำตามเนื่องจากเกรงว่าลูกเนี่ยจะเป็นอันตรายแต่พอจะชงกาแฟนั้นเขาก็ดันทำน้ำหกนะครับอันโตนิโอจึงบอกชายแปลกหน้าสองคนนั้นว่าเขาไม่ถนัดการชงกาแฟแต่ถนัดการเล่าเรื่องชายสองคนนั้นจึงให้อันโตนิโอไปนั่งที่ขอนไม้และเล่าเรื่องส่วนพวกมันสองคนจะเป็นคนชงกาแฟเองจากนั้นอันโตนิโอก็เริ่มเล่าว่าสมัยก่อนทางตอนเหนือของแผ่นดินมีคนชั่วอยู่เมื่อเจอใครไม่ถูกใจพวกมันก็จะเก็บทิ้งและหนังก็ตัดไปยังยุคสมัยของคังกาโซเป็นยุคแห่งการเข่นฆ่าและแย่งชิงอำนาจนาถิ่นทุรกันดารที่นี่เนี่ยก็โคตรแห้งแล้งมีพุ่มไม้เล็กน้อยทุกอย่างที่เติบโตที่นี่ต้องแข็งแกร่งถึงจะอยู่รอดแต่ถึงที่นี่จะแห้งแล้งมันก็ยังมีอัญมณีเหลือค่าให้พบเห็นนะครับซึ่งก็คือทัวมารินปาไรบาที่คนมีค่ายิ่งกว่าเพชรเป็นสีฟ้าและมีพลังมากว่ากันว่าทัวมารินปาไรบาเนี่ยมันถูกสาปไว้ใครก็ตามที่เปื้อนเลือดเพราะอัญมณีนี้จะถูกสาปแล้วดวงวิญญาณจะถูกขายให้กับซาตานว่ากันว่าบางครอบครัวต้องสูญเสียทุกอย่างอดอยากปากแห้งกับเพราะอัญมณีนี้จึงเป็นเรื่องปกติที่จะเจอเด็กทารกถูกทิ้งไว้ในป่าเนื่องจากครอบครัวเนี่ยเลี้ยงไม่ไหวแล้วจึงนำมาทิ้งไว้ในป่าให้สัตว์กินขณะที่พระอาทิตย์กำลังตกดินนั้นก็มีเสียงเด็กน้อยร้องดังขึ้นมาพอพ่อแม่นำมาทิ้งไว้ซึ่งสิงโตที่อยู่ในป่าแห่งนี้เมื่อได้กินเด็กแล้วมันก็ตามกินไปเพื่อหวังจะเขมือบเด็กคนนั้นแต่พอมันจะกระโจนใส่เด็กมันกลับโดนกระสุนจากชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชาโนริโอเจาะเข้าร่างอย่างจังเมื่อสามารถจัดการกับสิงโตตัวนั้นได้แล้วชาโนริโอก็มานำเครื่องในของสิงโตไปกินนะครับก่อนจะพบว่าตรงนั้นเนี่ยมีเด็กถูกทิ้งอยู่ด้วยแต่เขาก็ไม่ได้คิดจะนำเด็กคนนั้นกลับไปเลี้ยงเขาแค่นำซากสิงโตกลับบ้านเพื่อนำไปลมควันเก็บไว้แต่พอกลับมาถึงบ้านภาพเด็กคนนั้นก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวเขาจนชาโนริโอใจอ่อนและไปพาเด็กคนนั้นกลับมาด้วยแต่พี่แกก็ไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนเลยเมื่อเด็กหิวและร้องไม่หยุดชาโนริโอจึงนำผ้าไปจุ่มเลือดสิงโต มายัดใส่ปากเด็กไว้ ซึ่งเลือดของสิงโตเนี่ยมันก็ทำให้เด็กคนนี้มีชีวิตรอดมาได้นะครับและเราก็ได้รู้ว่าชาโนริโอนั้นคือนักฆ่าที่โคตรโหดที่สุดในถิ่นทุรกันดารแห่งนี้และมีฉายาว่าเจ็ดหูนะครับเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีชาโนริโอก็เลี้ยงเด็กน้อยจนโตที่พอจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และฉายาเจ็ดหูของชาโนริโอนั้นก็ได้มาจากการที่น้องชายของเขาถูกชายเจ็ดคนลุมเก็บนะครับโดยความแค้นชาโนริโอจึงตามเก็บพวกมันและเอาหูของพวกมันทีละคนมาร้อยข้องข้อไว้และไม่นานนักเขาก็ได้ฉายาเจ็ดหูมาจากนั้นเจ็ดหูก็สอนวิชาที่จำเป็นในการเอาชีวิตรอดให้กับเด็กชายที่เขาเก็บมาเลี้ยงทั้งการล่าสัตว์มาเป็นอาหารการวางกับดักการพรางตัวการใช้อาวุธและสิ่งที่สำคัญก็คือเจ็ดหูได้สอนให้เด็กชายคนนี้เนี่ยรู้จักการสังหารและจิตใจจะต้องปล่อยวางในขณะสังหารด้วยเช่นถ้าเกิดเราจะสังหารแม่หมูก็อย่าไปคิดถึงลูกหมูเลยแม้แต่น้อยซึ่งเด็กชายคนนี้เนี่ยก็เรียนรู้วิชาจากเจ็ดหูมาอย่างดีนะครับแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นเด็กชายก็ไม่ได้ไปไหนเลยแม้กระทั่งเมืองบุรุษเมืองข้างๆซึ่งเด็กชายจึงอยากจะไปให้ได้แต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่เขารู้เกี่ยวกับเมืองบุรุษก็มีเพียงหนังสือที่เจ็ดหูเอามาจากเมืองนั้นและช่วงนี้เจ็ดหูก็ไปที่นั่นบ่อยมากจึงทำให้เด็กชายเหงาและรู้สึกเป็นห่วงเจ็ดหูมากจึงทำการแกะสลักตุ๊กตาไม้เป็นตัวแทนของเจ็ดหูไว้พอเจ็ดหูได้บอกเขาว่าถ้าตุ๊กตาไม้ยังปกติตอนที่เจ็ดหูไปที่เมืองอื่นนั้นก็แปลว่าเขายังสบายดีซึ่งเด็กชายคนนี้เนี่ยก็รู้สึกรักและห่วงแหนตุ๊กตาเป็นอย่างมากพอเป็นตัวแทนของเจ็ดหูและเนื่องจากว่าคนนั้นนับถือเจ็ดหูเหมือนกับพ่อคนหนึ่งแต่ทว่าครั้งนี้เจ็ดหูกลับไปโคตรนานจนเด็กชายโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขานั่งรอเจ็ดหูมาตลอดแต่มันก็ไม่มีวี่แววที่เจ็ดหูจะกลับมาเลยแม้แต่น้อยซึ่งตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเด็กชายก็คิดที่จะไปตามหาเจ็ดหูครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะไม่สามารถเดินผ่านดินแดนที่โคตรแห้งแล้งไปได้จึงทำให้เขากลัวที่จะเดินทางอีกครั้งแต่เมื่อเขาโตเต็มที่เขาก็มีจิตใจเด็ดเดี่ยวและไม่กลัวสิ่งใดเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปตามหาเจ็ดหูที่เมืองบุรุษนะครับพอไม่คำมั่นว่าถ้าไม่เจอเขาจะไม่กลับมาและครั้งนี้เขาก็สามารถเดินผ่านดินแดนที่โคตรแห้งแล้งไปได้สักพักเด็กชายก็เดินทางมาถึงเมืองบุรุษที่เขาใฝ่ฝันไว้ซึ่งเขาก็ประหลาดใจมากเพราะที่นี่เนี่ยมีคนโคตรเยอะเพราะปกติแล้วเขาจะเจอแต่พวกสัตว์เท่านั้นจากนั้นเด็กชายก็เดินเข้าไปในบาร์เล็กๆและเห็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งนับหินสีอยู่ครับซึ่งเขาก็รู้แค่ว่าเจ็ดหูเนี่ยโคตรชอบหินสีพวกนี้มากจึงไปหยิบหินสีของชายคนนั้นโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นของมีค่าและแต่ละคนก็โคตรห่วงมากเจ้าของจึงด่าและหาเรื่องเด็กชายคนนั้นเมื่อถูกสอนมาว่าคนไม่ดีให้ดูจากแววตาเด็กชายคนนั้นจึงควักมีดจัดการกับชายคนนั้นลงไปเมื่อเพื่อนของมันเห็นแบบนั้นก็จะเข้ามาเก็บเขาแต่ทว่ามันกลับโดนเปิดก่อนนะครับจนคนในร้านวิ่งหนีกันออกไปหลังจากที่เด็กชายจัดการกับพวกนั้นได้แล้วเขาก็ได้ขโมยหมวกรองเท้าเข็มขัดและเดินออกไปด้วยสีหน้าที่โคตรนิ่งซึ่งนี่มันก็เป็นการสังหารคนครั้งแรกของเขาจากนั้นเด็กชายก็ขึ้นม้าตามหาเจ็ดหูต่อทั้งคืนจนถึงเช้าจนกระทั่งเจอตำรวจซึ่งตำรวจก็ได้มอบทัวมาลินปาเลบาสามเม็ดให้กับเด็กชายคนนั้นเพื่อเป็นค่าตอบแทนที่เขาเก็บสามคนเมื่อคืนเนื่องจากว่าสามคนนั้นเนี่ยมันมีหมายหัวอยู่ครับซึ่งเด็กชายก็ไม่เข้าใจว่าหินสีฟ้าที่เขาได้มานั้นมันมีค่ากว่าเงินยังไงแต่เขาก็รับไว้และมานั่งเฝ้าดูผู้คนในเมืองทำกิจกรรมต่างๆกันพอใกล้ค่ำเขาก็ได้ควบม้ากลับมานอนที่บ้านเขาแต่คืนนี้เขาก็นอนไม่หลับและเป็นห่วงเจ็ดหูมากเพราะกลัวจะโดนคนใจร้ายเก็บไปพอรุ่งเช้าเขาก็รีบควบม้าเข้าเมืองเพื่อไปตามเจ็ดหูต่อทันที และได้ไปถามคนที่มอบหินสีฟ้าให้กับเขาว่ารู้จักเจ็ดหูไหมชายคนนั้นเลยบอกให้เขาไปคุยกับคนฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าเมอร์ซิเออร์บลองชาร์ดที่เป็นเจ้าของเมืองตัดไปที่บ้านของเมอร์ซิเออร์บลองชาร์ดในตอนนี้เขาก็กำลังเจรจาซื้อที่กับสองพี่น้องแต่คนที่เป็นพี่เนี่ยเขาก็ไม่อยากขายนะครับเพราะเขาไม่อยากขายที่ดินให้กับคนที่สังหารพ่อแม่ของพวกเขาเมื่อโดนขัดใจเมอร์ซิเออร์บลองชาร์ดก็ได้เป่าหัวคนพี่ทิ้งและสั่งให้ลูกน้องไปเจรจาซื้อที่ดินกับคนที่เป็นน้องอีกครั้งและหนังก็ได้เล่าการใช้ชีวิตสุดแปลกของเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดว่ามันชอบพูดภาษาแปลกๆที่ไม่มีใครเข้าใจและตัวของมันก็จะตั้งใช้ใบมาแปลความหมายที่มันพูดซึ่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับและตัวของเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดนั้นก็ไม่ใช่คนที่นี่มันหนีมาจากฝรั่งเศสเพื่อมาทำงานในเมืองนี้และได้เจอเข้ากับทัวมาลินปาไลบาเมโตและนั่นก็ทำให้ตัวของมันร่ำรวยขึ้นมาและมันก็ได้สร้างอาณาจักรของมันขึ้นมาจากนั้นมันก็พาญาติและสาวคนรักมาอยู่ด้วยซึ่งมาดามบองชาร์ดเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วเธอก็เปิดซองเอาใจลูกค้าอัญมณีของเธอทั้งนักการเมืองนักธุรกิจเจ้าของที่ดินและพวกคนมีตังล้วนเป็นลูกค้าของเธอนะครับซึ่งตัวของเธอและเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดนั้นก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนและมีชื่อว่าปีแอร์เป็นส่วนผสมระหว่างส่วนที่เลวที่สุดของพ่อกับแม่ซึ่งปีแอร์เนี่ยมันก็เลวถึงขั้นที่ว่าตอนที่ในเมืองมีการฉลองเต้นรำกันนั้นมันได้สั่งให้ลูกน้องไปล็อกคอผู้ชายที่มันเลือกพอสาธยายเรื่องของเมอร์ซิเออร์บองชาจบแล้วด้านเด็กชายก็ได้โผล่เข้ามาพร้อมปืนและถามหาเจ็ดหูไปแน่นอนว่ามันทำให้คนในบ้านเนี่ยแตกตื่นกันไม่น้อยซึ่งเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดก็ได้บอกกับเด็กชายไปว่าเจ็ดหูเนี่ยไปอยู่กับครอบครัวที่ปาไลบาแล้วเลยทำให้ตอนนี้เขาเสียนักฆ่าที่เก่งที่สุดไปด้านเด็กชายที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็รู้สึกโคตรเสียใจที่โดนทอดทิ้งและได้บอกกับเมอร์ซิเออร์ไปว่าเขาเนี่ยจะทำงานแทนเจ็ดหูนะครับแต่เมอร์ซิเออร์บองชาร์ดก็ไม่เชื่อมั่นในฝีมือของเด็กชายคนนั้นเด็กชายเลยโชว์ฝีมือโดยการเก็บลูกน้องของเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดเป็นหนึ่งคนเรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยจัดการได้โคตรเร็วนั่นเลยทำให้เมอร์ซิเออร์บองชาร์ดและเด็กชายคนนี้เป็นนักฆ่าประจำตัวและก่อนจะไปเริ่มงานเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดนั้นก็ได้จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้กับเด็กชายคนนี้ด้วยโดยการเตรียมหญิงสาวมาบริการแน่นอนว่าการเจอแบบนี้ครั้งแรกเนี่ยเขาก็โคตรชอบใจเมื่อเสร็จกิจหญิงสาวก็ถามชื่อของพี่แกไปเขาเลยบอกว่าตอนนี้เขาเกิดมานั้นเขาไม่เคยมีชื่อเขาจึงตั้งชื่อให้ตัวเองว่าคาเบเรล่าซึ่งเป็นชื่อของวีรบุรุษในหนังสือที่เขาอ่านเจอครับพอรู้ชื่อแล้วหญิงสาวคนนั้นก็บอกให้ใจด้วยคาเบเรล่าจึงจ่ายหินสีฟ้าให้เธอไปซึ่งก็แน่นอนว่าวงการนี้เนี่ยเข้าแล้วออกยากนะครับติดแล้วติดเลยจนคาเบเรล่าใช้หินสีฟ้าจนหมดเกลี้ยงเขาจึงเริ่มรับงานนักฆ่าอย่างบ้าคลั่งซึ่งพี่แกก็จะไปยังจุดเซ่นไหว้บนเขาโดยจะมีเจ้าหน้าที่ที่เอารูปวาดของเป้าหมายที่ต้องการสังหารมาวางไว้เมื่อเก็บเป้าหมายได้ก็จะได้รับหินสีฟ้าหนึ่งเม็ดเป็นค่าจ้างนะครับซึ่งคาเบเรล่าก็เก็บเรียบพอเขาต้องการหินสีฟ้าเยอะๆและส่วนมากคนที่คาบาเรล่าเก็บนั้นก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมขายที่ดินให้เมอร์ซิเออร์บองชาร์ดและด้วยผลงานที่ทำไว้โคตรดีเขาจึงกลายเป็นนักฆ่าคนโปรดของเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดครับและเมื่อได้หินสีฟ้ามาพี่แกก็จะนำไปใช้ในซ่องจนหมดเกลี้ยงซึ่งคาเบเรล่าก็ใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่โคตรหลายปีจนกระทั่งเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดต้องการหานักฆ่าคนใหม่มาแทนเขา พอด้วยข้อจำกัดที่คาเบเรล่าเนี่ยไม่เก็บเด็กและผู้หญิงนะครับเขาจึงอยากหานักฆ่าคนใหม่เลยไปจ้างพวกคังกาซิโนที่เก็บคนไม่เลือกหน้าพวกมันได้ไปเก็บครอบครัวชาวบ้านที่ไม่ยอมขายที่ให้กับมือซีเออร์บองชาดไม่พอแค่นั้นเนื่องจากพวกมันเนี่ยได้เผาทุกอย่างของชาวบ้านด้วยแต่ตอนนั้นก็มีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มวานอนมากำจัดพวกมันซึ่งพวกมันทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็ไม่ต่างกันเลยแม้แต่น้อยเนื่องจากชั่วเหมือนกันแต่เนื่องจากมีเครื่องแบบจึงไม่โดนอะไรและตอนนั้นโซบรันชายที่เพิ่งสูญเสียครอบครัวจากการบุกสังหารของพวกคังกาซิโนเมื่อเห็นพวกวานอนกำลังข่มเหงและกำลังจะเยี่ยวใส่ชาวบ้านด้วยความโกรธแค้นพวกชั่วพวกนั้นโซบันจึงควักปืนและลั่นไกเก็บพวกวานอนไปสองคนจากนั้นเขาก็สวมเครื่องแบบผู้หมวดของพวกวานอนซึ่งชาวบ้านที่เห็นเครื่องแบบของผู้หมวดกลุ่มวานอนแล้วก็กลับมาต่างพากันดีใจเพราะคิดว่ากลุ่มวานอนเนี่ยคือฮีโร่นะครับเมื่อโซบันมาถึงโรงพักเขาก็ได้บอกว่าเขามาขอพบสารวัตรเรื่องหัวของพวกคังกาซิโนเมื่อเขาพบสารวัตรแล้วโซบันก็ถามถึงคนที่อยู่เบื้องหลังของพวกคังกาซิโนไปซึ่งสารวัตรตอบกลับว่าเขาไม่รู้และขณะที่โซบันกำลังอยู่ในห้องกับสารวัตรนั้นไอแวนเนี่ยมันก็ทำการสเก็ตภาพของโซบันเพื่อนำไปให้กับเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดเพราะมันเห็นว่าโซบันเนี่ยน่าจะเป็นภัยและถ้าเกิดเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดเห็นด้วยกับภาพสเก็ตนี้มันจะนำภาพสเก็ตของโซบันไปวางไว้บนเขาเพื่อให้นักฆ่าเนี่ยมารับงานและได้รู้ว่าไอแวนเนี่ยมีหน้าที่จัดการคนที่มาสงสัยว่าจะเป็นภัยต่อเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดผู้มีอิทธิพลของเมืองซึ่งไอแวนเนี่ยมันก็ค่อนข้างหมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้ซึ่งมันก็ทำดีเซนไว้ไว้ที่บ้านของมันเพื่อเอาไว้ซ่อนอัญมณีของมีค่าและไอแวนเนี่ยมันก็มีไอแผลที่เป็นทาสรับใช้มันนะครับและวันนี้เมื่อเลิกงานไอแวนก็กลับบ้านตามปกติซึ่งตอนนี้ญาติของเรนาตาภรรยาของมันก็มาอยู่ด้วยสองคนประกอบไปด้วยเฟอร์นันดาพี่สาวและลูนีน้องชายซึ่งก่อนจะกินอาหารกันนั้นพวกเขาจะทำการสวดมนต์ตามหลักศาสนาของพวกเขาและมันก็จะต้องมีการจับมือกันพอสวดเสร็จไอแวนเนี่ยก็ลุกไปล้างมือพอมันรังเกียจที่ลูนี่ไปยุ่งกับพวกวานอนพอมันเห็นลูนี่ไปเดินตามโซบันตอนเอาหัวของพวกคังกาซิโนมาส่งสารวัตรซึ่งนิสัยปกติของไอแวนเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้ววันนี้ยิ่งโคตรหนักด้านเฟอร์นันดาที่มันไส้เธอจึงแอบเลียจานของไอแวนตอนที่มันไปล้างมือซึ่งทุกคนก็ขำกันโดยที่ไอแวนไม่รู้เรื่องว่าแต่ละคนนั้นขำอะไรมันจึงตีลูนี่และตะคอกใส่ว่าถ้าไปยุ่งกับพวกวานอนจะต้องมีอันเป็นไปเฟอร์นันดาเลยช่วยพูดว่าลูนี่เนี่ยไม่รู้ว่าพวกนั้นคือพวกวานอนเนื่องจากว่าลูนี่เนี่ยแค่ชอบใส่เครื่องแบบเท่านั้นแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงไอแวนเนี่ยมันก็ไม่ฟังอยู่ดีเช้าวันต่อมาเฟอร์นันดาก็มาตามหาโซบันที่สถานีตำรวจเพราะเธอเห็นว่าโซบันจัดการกับพวกคังกาซิโนได้เธอจึงอยากให้โซบันช่วยจัดการพวกเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดคนที่สังหารพ่อกับแม่ของเธอพร้อมก็บอกให้โซบันเนี่ยระวังตัวไปด้วยเพราะเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดนั้นมีคาเบเลล่าเป็นมือสังหารที่เก่งที่สุดในเมืองพอพูดจบเฟอร์นันดาก็กลับไปซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าโซบันนั้นจะช่วยเธอแก้แค้นไหมพอกลับมาจากสถานีตำรวจเฟอร์นันดาเธอก็มาเลือกซื้อเนื้อแต่ระหว่างที่เธอกำลังเลือกอยู่นั้นไอแวนมันก็ได้เข้ามาหาเธอพร้อมบอกว่าห้ามเขาไปยุ่งกับผู้วานอนตอนนี้เขาได้สเก็ตรูปวานอนคนนั้นไว้แล้วและเก็บรูปไว้ที่บ้านซึ่งวานอนคนที่ไอแวนหมายถึงเนี่ยก็คือโซบันนะครับเฟอร์นันดาที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็โคตรตกใจ พอแปลว่าโซบันกำลังโดนหมายหัวแล้วตอนนี้เธอจึงรีบปลีกตัวจากไอแวนกลับมาที่บ้านและได้ไปค้นหารูปที่เซ่นไหว้ที่ไอแวนทำไว้แต่ก็ไม่เจอเธอจึงได้เข้าไปค้นในห้องของไอแวนและก็เจอรูปของโซบันจริงๆแต่ทว่าในตอนนั้นไอแวนก็ได้กลับมาถึงบ้านพอดีเฟอร์นันดาจึงรีบเก็บรูปของโซบันไว้ที่เดิมและรีบออกจากบ้านไปก่อนที่ไอแวนเนี่ยจะมาเห็นนะครับด้านไอแวนที่มาถึงบ้านแล้วมันก็เอาของไปเก็บในห้องและออกมามองนอกบ้านและเห็นว่าที่เซ่นไหว้ของมันนั้นโคตรเละซึ่งนั่นก็ทำให้ไอแวนเนี่ยโมโหมากจึงบีบคอภรรยาเพื่อเค้นถามหาคนทำซึ่งเธอก็ตอบว่าไม่รู้เมื่อเธอจะขัดใจไอแวนเนี่ยก็ยอมปล่อยลงจากนั้นไอแวนก็ได้รับแจ้งจากเมอร์ซิเออร์บรองชาร์ดให้นำรูปโซบันไปวางไว้ที่เส้นที่บนเขาได้แล้วซึ่งไอแวนมันก็รีบนำรูปไปที่นั่นขณะที่มันกำลังหยิบรูปวาดจะใส่เขาสัตว์นั้นมันก็เห็นรอยเปื้อนที่รูปวาดมันจึงดมดูและพบว่าเป็นกลิ่นเนื้อไอแวนเลยรู้ว่าคนที่ค้นห้องของมันนั้นก็คือเฟอร์นันดาซึ่งไอแวนก็โคตรโกรธและนำรูปไปวางไว้อย่างที่เส้นบนเขาและรีบกลับมาที่บ้านพอกลับมาถึงบ้านแล้วมันก็รีบไปหาลูนี่ด้านลูนี่ที่เห็นท่าทางของไอแวนแล้วก็เกิดกลัวจึงพยายามวิ่งไปซ่อนในบ้านแต่ไม่ว่าจะซ่อนยังไงไอแวนเนี่ยก็หาเจอนะครับจากนั้นมันก็ทุบลูนี่จนสิ้นใจและออกจากบ้านไปพอเริ่มค่ำเฟอร์นันดาก็กลับมาที่บ้านแต่เมื่อตามหาน้องเท่าไหร่ก็ตามหาไม่เจอแต่คนที่เธอเจอนั้นก็คือไอแผลที่เป็นลูกน้องของไอแว่นนะครับเฟอร์นันดาเลยรู้ว่าเธอเนี่ยต้องเจอเรื่องไม่ดีแน่นอนและตอนนั้นก็เหลือบไปเห็นร่างของน้องชายเธอที่อยู่ใต้เตียงแต่ทว่าในตอนนั้นเธอเนี่ยก็ต้องหาจังหวะวิ่งหนีออกไปก่อนนะครับแต่ทว่าไอ้แผลเนี่ยก็วิ่งตามมาด้านเฟอร์นันดาในตอนนั้นก็ได้ขอเข้าไปหลบกับคุณนายลูซี่ซึ่งคุณนายลูซี่ก็ยอมเปิดประตูให้เข้าไปหลบครับจากนั้นเฟอร์นันดาก็เล่าให้คุณนายลูซี่ฟังว่าเธอโดนนักฆ่าตามล่าด้านคุณนายลูซี่เลยปลอบให้เฟอร์นันดาใจเย็นและพาเธอเข้าไปนั่งพักในบ้านแต่ยังโล่งใจได้ไม่ถึงสองนาทีจู่ๆตอนนั้นไอ้แผลเป็นก็ได้โผล่เข้ามาในบ้านซึ่งคุณนายลูซี่ก็ได้บอกว่าห้ามทำบ้านเลอะเทอะนะเฟอร์นันดาเลยรู้ว่าคุณนายลูซี่เนี่ยหลอกเธอแล้วซึ่งเธอก็โคตรเสียใจตัดกลับมาที่เอเวนตอนนี้มันก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับซ้อมภรรยาจนน่วมโทษฐานที่ช่วยเฟอร์นันดาปกปิดเรื่องที่ทำไว้พอซ้อมเสร็จมันก็กลับมาซ้อมบทที่จะไปพูดให้สารวัตรไม่โกรธเฟอร์นันดาที่ทำให้โซบันรู้ตัวว่าโดนหมายหัวแล้วตัดมาที่ใจกลางเมืองตอนนี้ชาวบ้านก็เต้นรำเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานแต่ตอนนั้นคอริสโกสมาชิกคังคาสิโนที่กล้าหาญที่สุดก็ได้บุกมาที่เมืองโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแต่อย่างใดและที่คอริสโกมาที่นี่ก็เพื่อมาหาคนที่ช่วยเหลือกลุ่มวานอนพอลงมาจากม้าคอริสโกก็เรียกชายคนหนึ่งเข้าไปหามันพอชายคนนั้นเข้าไปคอริสโกก็ทำการตัดลิ้นชายคนนั้นเพื่อเตือนชาวบ้านว่าอย่าปากมากพอชาวบ้านปากมากเรื่องที่พวกมันบุกมาเผาที่ชาวบ้านจนทำให้กลุ่มวานอนโผล่มาเล่นงานพวกมันแต่แค่ตัดลิ้นชายคนนั้นเนี่ยมันก็ไม่พอครับคอริสโกยังสั่งให้ลูกน้องจับโซเลอาผู้หญิงที่เต้นรำคู่กับชายคนนี้ไปให้ปีแอร์ด้วยเนื่องจากพวกมันต้องการทำเรื่องสนุกกับเธอคืนนี้ครับซึ่งโซเลอานั้นเธอก็เป็นคนแรกที่พากความบริสุทธิ์ของคาบาเลล่านะครับและด้วยความป่าเถื่อนของปีแอร์มันก็สั่งให้ลูกน้องลุมโซเลอาจนเธอสิ้นใจ วันต่อมาตัดมาที่คาเบเรล่าตอนนี้เขาก็นำหินสีฟ้าที่หาได้มาใช้บริการสาวๆเช่นเคยแต่พอเสร็จกิจสาวที่ใช้บริการก็ได้บอกกับคาเบเรล่าว่าโซไลอาโดนฆ่าตายไปแล้วและเธอก็มีบางอย่างฝากไว้ให้คุณด้วยจากนั้นเธอก็เดินออกไปจากห้องและกลับมาพร้อมกับเด็กชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอันโตนิโอและเธอก็บอกกับคาเบเรล่าว่าเด็กคนนี้เป็นลูกชายของคุณกับโซเลอาครับเนื่องจากว่าในคืนที่คาเบเรล่าได้รับแต่งตั้งให้เป็นนักฆ่าของเมอร์ซิเออร์บรองชาร์ดในคืนนั้นทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันซึ่งคาเบเรล่าเนี่ยก็โคตรงงจึงถามอันโตนิโอไปเล็กน้อยก่อนจะเก็บข้าวของและเดินออกไปซึ่งสาวที่ให้บริการคาเบเรล่านั้นก็ได้บอกให้อันโตนิโอตามคาเบเรล่าไปเพราะนี่คือพ่อของนายและด้วยความเป็นเด็กอันโตนิโอก็ตามคาเบเรล่าไปแบบไม่หยุดจนไปถึงดินแดนที่โคตรแห้งแล้งซึ่งในตอนนั้นอันโตนิโอเนี่ยก็จะโดนสิงโตเจ้าถิ่นเขมือบนะครับแต่คาเบเรล่าก็ได้เข้ามาช่วยและได้พาอันโตนิโอกลับบ้านมาด้วยและปล่อยให้อันโตนิโออยู่ที่นี่คนเดียวแต่เมื่อคาเบเรล่ากลับมาเขาก็ต้องโมโหนะครับเพราะตุ๊กตาไม้ที่เป็นตัวแทนของเจ็ดหูนั้นได้หายไปแล้วคาเบเรล่าเลยตรงไปต่อว่าอันโตนิโอพร้อมค้นกระเป๋าดูซึ่งในนั้นมันก็มีตุ๊กตาไม้จริงๆเขาจึงคิดว่าอันโตนิโอขโมยเขาเลยขู่ไปว่าอย่าแตะต้องของของเขาด้านอันโตนิโอที่โดนตะคอกก็กลัวจึงจะไปจากที่นี่ด้านคาเบเรล่าเมื่อด่าเสร็จแล้วเขาก็นำหินสีไปเก็บยังจุดที่เขาซ่อนไว้แต่เมื่อเปิดดูปรากฏว่าหินสีของเขาเนี่ยมันไม่ได้หายไปเลยแม้แต่น้อยซึ่งคาเบเรล่าเนี่ยก็รู้สึกผิดกับอันโตนิโอนะครับจึงเดินนำหินสีไปคืนและชวนไปตกปลาด้วยกันในตอนนั้นอันโตนิโอก็โคตรดีใจที่คาเบเรล่าคุยกับเขาพอตอนกลับทั้งคู่ก็เดินผ่านจุดเซ่นไหว้ที่อยู่กลางเขานะครับในตอนนั้นอันโตนิโอได้เดินสะดุดกับเขาสัตว์ที่วางไว้ซึ่งบริเวณรอบๆพื้นตรงนั้นมันก็มีเขาสัตว์โคตรเยอะซึ่งนั้นก็แปลว่ามีคนโดนสังเกตเยอะเช่นกันพอตกดึกคาเบเรล่าก็เริ่มออกทำงานตามปกติเหมือนทุกวันซึ่งอันโตนิโอก็จะขอไปด้วยแต่คาเบเรล่าก็ไม่ให้ไป ตัดกลับมาที่โซบันตอนนี้เขาก็นอนแช่น้ำพร้อมกับดื่มไปด้วยพอเขายังทุกข์ใจที่ต้องสูญเสียครอบครัวไปซึ่งโซบันก็ดื่มหนักจนตาพร่ามัวและต่อให้เมาแค่ไหนด้วยสัญชาตญาณโซบันก็รับรู้ได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานมาหาเขาเขาจึงตั้งสติและหยิบปืนซึ่งตอนนั้นมันก็มีคนปีนห้องเขาและกำลังจะเหนี่ยวไกใส่เขาแต่ทว่ามันก็โดนโซบันชิงลงมือก่อนนะครับซึ่งชายคนที่โดนโซบันยิงนั้นก็คือคาเบเรล่าที่มาทำงานตามข้อมูลที่ได้รับพอโดนยิงได้รับบาดเจ็บคาบาเรล่าก็รีบพยุงตัวเองกลับบ้านก่อนที่โซบันจะออกมาเจอเช้าวันต่อมาอันโตนิโอก็ตื่นขึ้นมานั่งรอคาเบเรล่ากลับครับและตอนนั้นก็มีเสียงม้าเข้ามาอันโตนิโอเลยรีบออกไปดูก็เห็นว่าคาบาเรล่าเนี่ยได้รับบาดเจ็บโคตรสาหัสครับซึ่งอันโตนิโอก็โคตรตกใจไม่น้อยเช่นกันแต่เขาก็พยายามทำทุกทางเพื่อช่วยชีวิตของพ่อไว้ตัดกลับไปที่โซบันตอนนี้เขาก็ได้มาที่สถานีตำรวจเพื่อมาถามตำรวจว่าทำอะไรอยู่เมื่อคืนเขาโดนลอบเก็บครับซึ่งสารวัตรก็ตอบกวนตีนกลับว่านอนอยู่และได้นำหมวกปิดหน้านอนต่อครับด้านโซบันที่โคตรโมโหในตอนนั้นก็ลั่นไกเก็บสารวัตรไปพอจัดการสารวัตรแล้วโซบันก็ไปหาไอแว่นเพื่อถามว่ามันคือคนที่วาดรูปสเก็ตเขาใช่ไหมซึ่งไอแว่นเนี่ยมันก็ยอมรับโซบันจึงบอกให้ตัวของมันเนี่ยวาดรูปตัวเองลงไปพอไอแว่นวาดเสร็จโซบันก็ปาหัวของมันทิ้งจากนั้นโซบันก็ควบม้าไปที่บ้านของเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดครับเมื่อไปถึงเขาก็เก็บลูกน้องที่เฝ้าหน้าประตูและบุกเข้าไป ซึ่งตอนนี้ครอบครัวของเมอร์ซิเออร์บองชัดนั้นก็กำลังกินอาหารกันอย่างมีความสุข ซึ่งในตอนนั้นโซบันก็นำปืนไปจ่อเมอร์ซิเออร์บองชัดไว้ พร้อมก็บอกว่าที่เข้ามาในวันนี้ก็เพื่อจะมาเก็บตัวของนาย เมื่อได้ยินแบบนั้นเมอร์ซิเออร์บองชาดก็พยายามบอกให้โซบันใจเย็น แต่โซบันก็ไม่ฟัง และสาธยายว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเคยมีสามคน และก็เคยนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ตัวของแกทำให้มันเหลือแค่หนึ่งคนเท่านั้น แล้ววันนี้ที่เข้ามาเขาก็จะทำแบบนี้กับครอบครัวของเมอร์ซิเออร์บองชาดเช่นกัน คือจะเลิกเก็บแค่สองคน และเขาก็ได้บอกให้ปีแอร์เนี่ยออกไปได้ บักปีแอร์ที่เห็นว่าตัวเองรอดมันก็ได้พูดขอบคุณโซบันไป แต่ทว่าโซบันกลับลั่นไกใส่หัวของมันซะงั้น พอเขามองว่าปีแอร์เนี่ยขอบคุณให้กับความอัปยศของครอบครัวตัวเอง เมอร์ซิเออร์บรองชาดที่เห็นว่าลูกตัวเองโดนเก็บไปนั้นมันก็โคตรโกรธมาก จึงพยายามเลื่อนมือไปลั่นไกปืนที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ ก่อนที่มันจะเข้าไปซ้ำ แต่ถึงแม้โซบันจะโดนเก็บไปแล้ว แต่เมอร์ซิเออร์บองชาดนั้นก็ต้องสูญเสียลูกชายสุดที่รักไปเช่นกัน ซึ่งมันก็ทำให้เขาเนี่ยโคตรโกรธมาก เมอร์ซิเออร์บองชาดไม่เห็นว่าคาเบเรล่าทำงานไม่เสร็จสิ้น มันก็ต้องการเก็บคาเบเรล่าเป็นคนต่อไป ซึ่งมันก็เรียกกิงโก้สุดยอดนักฆ่ามาเก็บคาเบเรล่านะครับ ซึ่งกิงโก้เนี่ยมันก็โคตรโหดมาก อยากเก็บใครมันก็เก็บไปดื้อๆซะอย่างนั้น เมื่อได้รับงานแล้วกิงโก้ก็ไปตามล่าคาเบเรล่าทันที ตัดกลับไปที่บ้านของคาเบเรล่าตอนนี้ อาการของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นมาก แล้วตอนนั้นก็ได้มีสาวที่เขาใช้บริการมาแจ้งข่าวกับเขาว่าเมอร์ซิเออร์บองชาดกำลังหมายหัวของเขาอยู่นะครับ เมื่อรู้แบบนั้นคาเบเรล่าก็ได้มาบอกกับอันโตนิโอว่าเขาต้องไปแล้วและไม่สามารถอยู่นี้ได้ ซึ่งอันโตนิโอก็คิดว่าเขาเนี่ยจะได้ไปด้วย เขาจึงถามไปว่าจะไปที่ไหน คาเบเรล่าตอบกลับว่าเขาจะไปคนเดียว อันโตนิโอไม่สามารถตามไปได้เพราะมันโคตรอันตราย และนั่นก็ทำให้อันโตนิโอเนี่ยโคตรเสียใจที่เขาจะไม่ได้อยู่กับคาเบเรล่าแล้ว ส่วนทางด้านสาวที่มาส่งข่าวเสร็จเธอก็ได้มาเคารพหลุมศพของโซเลอา แต่ระหว่างที่เธอกำลังก้มปักดอกไม้อยู่นั้น บักกิงโกก็ได้โผล่มาและนำเชือกรัดคอเธอไว้ และเก็บเธอลงไปเพราะเมื่อรู้ว่าตัวของเธอเนี่ยไปส่งข่าวจนคาเบเรล่าสามารถหนีไปได้เช้าวันต่อมาคาเบเรล่าก็พาอันโตนิโอไปยังสถานีรถไฟเพื่อซื้อตั๋วครับ ระหว่างทางอันโตนิโอก็ส่งสายตาว่าเขาอยากไปด้วย แต่คาเบเรล่าก็ซื้อตั๋วแค่ใบเดียว พอซื้อตั๋วเสร็จเขาก็บอกกับอันโตนิโอว่าอันโตนิโอต้องอยู่นี่ เมื่อรถไฟมาก็ให้รีบขึ้นไป ส่วนตัวคนนั้นจะต้องกลับไปทำธุระที่บ้านก่อนนะครับ ซึ่งในตอนนั้นอันโตนิโอเนี่ยก็โคตรงง พอคิดว่าคาเบเรล่านั้นซื้อตั๋วให้กับตัวเอง และถึงแม้เขาจะเป็นคนได้ไป แต่เขาก็ไม่ได้ดีใจเลยแม้แต่น้อย พอเขาต้องไปคนเดียว ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการนั้นก็คือการอยู่กับคาเบเรล่าพ่อของเขา แต่มันก็มีเหตุจำเป็นที่ทำให้ตัวของอันโตนิโอนั้นต้องทำตามที่พ่อบอกไว้ เมื่ออันโตนิโอตกลงคาเบเรล่าก็รีบควบม้ากลับบ้านไป ตัดกลับไปที่บ้านของเมอร์ซิเออร์บองชาดขณะที่มันกำลังจัดงานศพให้กับปีแอร์อยู่นั้น เมอร์ซิเออร์บองชาดก็ได้รับข่าวว่าคาเบเรล่ามีลูกชายและตอนนี้ตัวของมันก็อยู่ที่สถานีรถไฟครับ มาเลยรีบส่งลูกน้องไปที่นั่น แต่ก็ตามหาไม่เจอเพราะรถไฟเนี่ยได้ออกไปแล้ว ส่วนบักกิงโกขณะที่มันกำลังดื่มแก้วเซ็งอยู่นั้น มันก็เห็นคาเบเรล่าควบม้าผ่านหน้ามันไป มันจึงวางแก้วแล้วควบม้าตามไป ด้านคาเบเรล่าเมื่อควบม้ากลับมาถึงบ้านแล้ว เขาก็จุดไฟจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปในห้องน้ำและทำการถอดรองเท้าวางไว้ ซึ่งด้านกิงโก้เมื่อตามมาเมื่อเห็นควันไฟในบ้าน มันจึงย่องเข้าไปแต่ก็ไม่เจอคาเบเรล่าเลยแม้แต่น้อย มันจึงเดินไปที่ห้องน้ำและมองลอดเข้าไป ซึ่งมันก็เห็นรองเท้าเหมือนคนยืนอยู่นะครับ มันจึงกระหน่ำยิงไปใส่ไม่ยั้ง แต่พอเปิดดูในนั้นเนี่ยมันกลับไม่มีคาเบเรล่าเลยแม้แต่น้อย ซึ่งบักกิงโก้เนี่ยมันก็เริ่มระแวงขึ้นมาแล้ว และเมื่อมันหันหลังกลับไปก็โดนคาเบเรล่าเป่าหัวซะงั้น แต่ทว่าที่ร่างของกิงโก้นั้นมันก็มีสร้อยของเจิดหูอยู่ด้วย ด้านคาเบเรล่าที่เห็นแบบนั้นเขาก็โคตรโกรธมาก เขาจึงเก็บหัวของกิงโก้ไว้ และนัดเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดออกมาคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อมันมาตามนัดคาเบเรล่าก็ถามไปว่าใครสังหารเจิดหูและเพราะอะไร ซึ่งเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดมันก็บอกว่าเจิดหูได้เลิกทำงานเป็นนักฆ่า จากนั้นเขาก็ไปได้บอกเป้าหมายทุกคนว่ากำลังโดนหมายหัวอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าของที่ดินที่จ้างเข้ามารู้เรื่องเขาก็โคตรโกรธมาก จึงจ้างกิงโก้มาแทน ซึ่งสิ่งที่เมอร์ซิเออร์บองชาร์ดเล่านั้นมันก็คือความจริง แต่ว่าเมอร์ซิเออร์บองชาร์ดเนี่ยมันก็บอกกับคาเบเรล่าไม่หมดนะครับว่าเจ้าของที่ดินนั้นก็คือตัวของมัน แต่ถึงจะบอกไม่หมดคาเบเรล่าเนี่ยก็พอจะรู้นะครับ เมื่อเล่าจบก็เกิดการดวลปืนเกิดขึ้น และหนังก็ตัดมาที่อันโตนิโอ ตอนนี้เขาโดยสารรถไฟมาจนสุดทางแล้ว ซึ่งเมืองที่อันโตนิโอมาถึงนั้น มันก็โคตรเจริญผู้คนใจดี และอบอุ่นมาก ซึ่งอันโตนิโอนั้นก็ถูกพามาอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า และได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จนเวลาล่วงเลยมาหลายวัน แต่อันโตนิโอก็ยังคงเฝ้าคอย ให้คาเบเรล่ากลับมาหาเขา จนมีอยู่วันหนึ่งขณะที่อันโตนิโอกำลังนั่งเศร้าอยู่ริมแม่น้ำก็มีเสียงจากฝั่งตรงข้ามเรียกชื่อเขา พออันโตนิโอเงยหน้าขึ้นมอง ก็พบว่าเป็นคาเบเรล่าพ่อเขาที่มารอรับ อันโตนิโอเลยรีบหยิบกระเป๋าเดินข้ามแม่น้ำไปหาพ่อเขาและโผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึงนะครับ จากนั้นสองพ่อลูกก็ได้ไปใช้ชีวิตด้วยกัน คาเบเรล่าได้สอนวิชาทั้งหมดที่เจ็ดหูสอนเขาให้กับอันโตนี่ไป รวมถึงการเป็นนักฆ่าที่หลงใหลในหินสีฟ้า เพราะหินสีฟ้าเนี่ยมาทำให้เขาอิ่มท้อง มันสามารถซื้อทุกอย่างได้ และมันก็ซื้อชีวิตได้ ด้านคาเบเรล่าหลังจากที่สามารถจัดการกับเมอร์ซิเออร์บองชัดได้แล้ว เขาก็ได้เข้าควบคุมกิจการทั้งหมดของเมอร์ซิเออร์บองชาต่อนะครับ และหนังก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน พออันโตนิโอเล่าจบ เขาก็หยิบมีดมาตัดของกินให้ลูกๆ แล้วบอกกับชายสองคนที่นั่งฟัง ว่าเขาคืออันโตนิโอเป็นลูกชายของคาเบเรล่า จากนั้นอันโตนิโอก็ถามชายสองคนนั้น ว่าพวกเขาคือพี่น้องมิลินดาที่มีเอี่ยวกับการตายของหญิงสาวในโรซาริโอใช่ไหม เมื่อได้ยินแบบนั้นพวกมันก็เตรียมปืนแล้วบอกว่าใช่ พวกนั้นเหมือนโซเลอาแม่ของแก พอได้ยินคำนั้นอันโตนิโอเนี่ยก็โคตรโกรธมาก เขาได้ควักมีดจัดการชายคนที่หนึ่งและใช้ปืนลั่นไกเก็บชายคนที่สองลงไป ซึ่งสองคนนี้มันก็มีคนจ้างให้มาเก็บอันโตนิโอนะครับ และถ้าเกิดไม่ได้หินสีฟ้าเป็นค่าจ้าง พวกมันก็ไม่รับ เมื่อจัดการเสร็จอันโตนิโอก็พาลูกเดินกลับบ้าน และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนลูกๆของอันโตนิโอนั้นก็ไม่มีท่าทีตกใจแม้แต่น้อยเช่นกัน และเหมือนจะพร้อมเดินตามรอยพ่อต่อไป ก่อนที่หนังจะจบลง ก็จบไปแล้วนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดศูนย์ คะแนน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ